รัฐธรรมนูญหมายเลขตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ท่านได้ทำนิติกรรมอำพราง ยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เรื่องการถือหุ้นบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็น ที่ดินธรณีสงฆ์ ท่านไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิด นอกจากนั้นท่านได้ปล่อยปละละเลยให้บุคคลในครอบครัว มากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ ท่านประธานที่เคารพ การที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรี ได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุย ในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า และบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคสอบไปในทางครอบงำหรือไม่เรื่องนี้ขอให้เป็นไป ขอให้ ขอให้เป็นไปตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไป ผมจะเป็นผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินท่านเอง ทั้งหมดที่เปล่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอคติ แต่ ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่านทุกประการสสของพรรคพลังประชารัฐอีกสี่ท่านจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนทุกคนที่รับฟังในสิ่งที่ผมพูด